ปากหวานดอกไม้เกี่ยว มาเที่ยวทางให้ห่างเปล่าคันมันจริงใจคือเว้าให้มาโลดแต่พี่อายอายเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ยโอ้พ่อสามเชิญน้องยังบ่เคยหาใคร ยานแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายฮัก ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามา เป็นเคยพ่อตาแม่
มื้อนี้มาออกงานนะครับ เป็นงานกีฬานะครับมื้อนี้ก็ จัดชุดลำโพงมา ซอยการซอยงานกีฬาเพิ่นนะครับมื้อนี้ เป็นชุดนี่คือเก่าครับ บรรยากาศยามแลงเพิ่งมีเวลาว่างถ่ายให้ ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับ น้ำเสียงก็ประมาณนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวท่อนต่อไปร้องได้ร้องช่วยกันดังๆนะจ๊ะ
อันนี้ ว่าท่านได้เปิดอันนั้นปานใดเนาะ ชมบรรยากาศครับพี่น้อง ฟังเพลงไปน้ำเตะบอลไปพร้อมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางทีมงานอีกคือเก่าครับ